โอ้ ตอไม้มาแต่ไสอีกอันนี้ แต่งดินไว้แต่ปลูกผักกินอีกก่อนครับพี่น้องผม สวัสดีทักทายพี่น้องสู่ผู้สู่คนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้อง เปิดภาพมาคลิปนี้มาทักทายกันอยู่หน้างานอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผม มื้อนี้ก็มาที่สวนข้างบ้านครับพี่น้อง สิมาขุดดินแต่งดินไว้จะปลูกผักกินอีกจักหน่อยก่อนครับผม หลังจากปีที่ผ่านมาครับพี่น้องมาปลูกอยู่นี่บ่ค่อยได้กินครับผม นี่ปลูกอยู่นี่ เนื่องจากว่าแต่กี้มันมีต้นม่วงคุ้มนี่ครับพี่น้องผม บัดนี้เอาต้นม่วงออกแล้ว สิลองปลูกเบิ่งอีกปีหนึ่งครับผม ว่าสิได้กินบ่ พอดีมันเป็นว่างๆครับพี่น้อง นี่เสียดายเพิ่นแต่บ่เฮ็ดนะครับผม แต่สิเฮ็ดอัน มื้อนี้สิมาขุดยกแปลงจักหน่อยกันครับพี่น้อง แล้วก็จะเอาอันมูลขี้งัวนะครับ มาหมักดินไว้ ถ้าฝนหยุดก็สิเอาผักมาลงครับพี่น้องผม บัดปลูกต้นหอมปลูกหยังไว้แต่กินก่อนครับผม ปลูกผักต่างๆกันล่ะ จะผักหยังดอกบ่ทันฮู้ดอก เราขุดดินขึ้นไปก่อน ช่วงฝนตกหนักๆเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้อง ตอนนี้คาดว่าฝนก็คือสิน้อยน้อยลงกันล่ะ เลยสิมาเฮ็ดไว้จักหน่อยก่อน ขุดยกขึ้นจักหน่อยครับพี่น้อง ให้มันสูงจักหน่อย ก็สิเฮ็ดร่องให้น้ำมันไหลลงไปพุ้น ข้างๆนี่ สิได้กินบ่บู๊พี่น้องในปีนี้ก็ได้ ปีที่แล้วต้นม่วงมันคุ้มอยู่ แต่ว่าปีนี้เอาต้นม่วงออกแล้ว สิลองเบิ่ง เทื่อเพิ่นได้กิน ปล่อยเป็นที่ว่างเปล่าเสียดายครับพี่น้อง มีงะ มีอันนั้นครับพี่น้อง มีหากไม้ มีหยังนี่ล่ะ ปลูกของมันก็งาม เนี่ย หินกับปานนั้น โอ้ย มาแต่ไสบุ ลองเฮ็ดเบิ่งอีกจักปีก่อนครับพี่น้อง จุดนี้ ปีกายนี่เฮ็ดก็พอได้กินก็ได้อยู่ มันบ่เต็มที่ครับพี่น้อง ผมมันก็ได้ส่วนหนึ่งเสียสองส่วนครับพี่น้อง ผมเฮ็ดปีกาย ปีนี้สิลองเฮ็ดอีกปีหนึ่ง เพราะว่าแต่กี้มันต้นไม้มันคุ้มอยู่ บัดนี้ต้นไม้ออกเทื่อเพิ่นเฮ็ดแล้วเทื่อเพิ่นงามครับพี่น้อง บ่งามก็จังค่อยว่ากันใหม่ โอ้ยมันเป็นอัน ตอใหม่ตัวนี้ ตออันนั้นตอไอ้ ดอกอิหยังอ่ะ แม่บ้านไม่ว่าปลูกตะกี้ หอมหอมในดอกอันนี้ ดอกยังลืมซื้อเพิ่นแล้วล่ะ เนี่ยโอ้ยมีแต่หินครับพี่น้องเอ้ย จังสีนั้นปลูกของบ่ค่อยงาม เฮ็ดไว้แต่อยู่แต่กินครับพี่น้องที่ก็ปล่อยที่เห็นว่างเปล่า ได้สิแน่เสียแน่กันบ่เป็นหยังครับพี่น้องปลูกเอง เฮ็ดกินเอง เขาบ่ได้เฮ็ดเป็นธุรกิจค้าขายเฮ็ดไว้แต่อยู่แต่กินครับพี่น้อง ได้สองแปลงสามแปลงอยู่ครับพี่น้องไปนี่ ได้สองแปลงสามแปลงอยู่ นี่แต่ก้อนหินโอ้จะมาแต่ใส่ก้อนหินไหม ลองใหม่อีกเบิ่งปีนี่เป็นยังไง บ่ยอมดอกต้อง ทดลองหาจนมันได้พุ่นล่ะครับพี่น้อง ว่าเขามีที่ปล่อยที่ว่างเปล่ามันก็บ่เกิดประโยชน์หยังครับผมเฮ็ดปลูกไว้แต่อยู่แต่กินปลูก ของแต่อยู่แต่กินก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง โอ้บ่ค่อยได้เฮ็ดงานครับพี่น้องผม นานๆมาเฮ็ดเทื่อนึง เมื่อย ปาเถอะ นานๆมาเฮ็ดเทื่อนึงเมื่อยครับพี่น้องเฮ็ดงานก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่ตกอีกว่ามื้อนี้ก็ได้ฝนก็ตกทุกมื้อทุกมื้อครับพี่น้อง ว่านก็ตก มื้อก่อนฝนก็ตก ตกอีกบ่ฝนมื้อนี้ก็ได้ ช่วงเช้าๆป๊าดโธ่แดดจ้าแดดแจ่มครับพี่น้องพอค่ำมา ท้องฟ้ามืดครึ้มคือฝนสิตก ตั้งแต่บัดสิตกฟ้าจึงแจ้งก็ตกนี่ครับพี่น้องฝนตอนนี้ก็ได้ เอ้ย อากาศครึ้มๆแต่ก็ร้อนครับพี่น้อง แปลงไปนี่บัดสิเฮ็ดแปลงเพิ่นครับผมเฮ็ดเป็นแปลงแล้วก็สิ พอดีมีอันขี้งัว ดูนะครับผมมีมูลขี้งัวอยู่ผมเดี๋ยวมาหมัก ก่อน หมักตากแดดไว้ก็จังสิมาเฮ็ดแปลง ปลูกอีกที่หนึ่งครับพี่น้องถึงสิปลูกหยังดอก อาจจะเป็นผักชีผักอิหยังไปสั่นนะครับพี่น้องลูกผักชีต้นหอมเป็นสั่นละ ก็ได้เก็บกิน นะเฮ็ดไปซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปเฮ็ดมาขุดต่อกัน ครับ จะข้าวก็ เถอะเมื่อยครับพี่น้องผมนานๆเฮ็ดทีหนึ่ง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ลาพี่น้องไปซ้ำนี่ก่อนครับผมเฮ็ดไปซ้ำนี่ก่อนเดี๋ยวจะไม่เฮ็ดใหม่ ฝนก็สิมาเลยครับพี่น้องท้องฟ้ามืดขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจังพอกันไหมครับพี่น้องขอบคุณในหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เดี๋ยวจังพอกันไหมคลิปต่อไปครับผมสำหรับคลิปนี้ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขสุขทุกคนครับผม อ่ะลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับผมสวัสดีครับ